สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบพี่วาโยอีกแล้วค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ วันนี้จัดเมนูง่ายๆนะคะ คือปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยค่ะ นี่ค่ะ กินกับน้ำปลาพริกอร่อยอร่อยหอมแดงซอยพริกขี้หนูฉ่ำๆค่ะ แล้วก็ ผักสดต่างๆ ข้าวสวยร้อนๆ และที่สำคัญกินกับมือค่ะ ตะกี้บอกเลยนะคะว่าแอบไลฟ์สด แต่ว่าเน็ตมันแบบ เน็ตมันแย่หรืออะไรก็ไม่รู้กระตุกกระตักไปหมด แล้วก็ไม่เลยเลิกไลฟ์เสียอารมณ์ ค่ะ อันนี้คือช่วงหางของปลาอินทรีนะคะ ชิ้นแบบชอบชอบพี่ก็พี่วายโยเป็นคนชอบชิ้นช่วงหางค่ะ อืม ชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะ เนื้อ เนื้อมันจะแน่นๆอืม อืม นี่ค่ะ อืม ไม่ได้นะครับ มากินแบบนี้แหละ เกลียดไลฟ์ละ ไลฟ์แล้วมันแบบเสียอารมณ์อ่ะ อืม ใช่เลย อืม ฟินมาก อืม ฉ่ำๆ อืม ว่าโยชอบแบบว่า หอมแดงเยอะๆ นี่นะคะ กินไปสิ หอมแดงเยอะๆ น้ำพริกน้ำปลาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้ำปลา มะนาว น้ำตาลทราย พริกขี้หนู หอมแดงซอยค่ะ จัดไปแบบนี้ ชุ่มฉ่ำ อืม ใช่เลยแม่ อืม อืมอันนี้แก่ อืม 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 กลิ่น ปลาของแม่อร่อยที่สุด อืม คือ พ่อกับแม่เนี่ย เขาเป็นคนละเอียด แม่นี่นะ ถ้าของส่งไปถึงลูกค้านี่นะนอนไม่หลับ พ่อทำอย่างดีค่ะ ต้องล้างเลือดให้ออกให้หมดทำสะอาดแพ็คเพิกอะไรสะอาด แม่นี่ถ้าปลาไม่สดเขาไม่ส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่สนับสนุนปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยนะคะ ก็ทำให้แม่พี่วาโยเนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะคะเราจะลืมไม่ได้เลยสำหรับลูกค้าผู้มีพระคุณทุกท่านค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยนะคะดีใจนะคะที่ feedback กลับมาต่างๆนะคะบอกว่าปลาอินทรีแดดเดียวของแม่วาโยเนี่ยอร่อย อืม พี่วาโยการันตีค่ะว่าอร่อย สดใหม่ เพราะว่าแม่จะไม่ทำปลาค้างมากนะคะ ส่วนมากก็จะทำทีละน้อยๆ ทำตามออเดอร์ค่ะ แม่อยากให้ลูกค้า ได้กินของแบบสดใหม่นะคะ แม่ถือมาก ในเรื่องความซื่อสัตย์ให้กับลูกค้าค่ะ เวลาส่งของไปนะคะ ถ้าเกิดความเสียหาย หรือว่ามันเป็นความผิดที่เราเนี่ย ทางเรารับผิดชอบหมดค่ะ อืม ไม่ต้องกลัวค่ะ อร่อย อืม ใช่เลย อืม แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ บางคนช่วยแชร์ ช่วยรีวิวนะคะ อร่อยบอกต่อ ขอบคุณมากค่ะ ฟิน ถามว่า หนึ่งโลมีกี่ชิ้น หนึ่งโลจะมี หกถึงเจ็ด ชิ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของปลานะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เอ่อ หนึ่งกิโลนะคะ ขายในราคา ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ ห้าร้อยกับหกร้อยนะคะ ถ้าครึ่งกิโลก็อยู่ที่กิโลละ สามร้อย บาทค่ะ นะคะ ปลาอินทรีค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึงนะคะ อันนี้คือท่อนหาง พี่กินบ่อยมากปลาอินทรี มันกินง่ายๆ บางคนก็ชอบท่อนหาง บางคนก็ชอบท่อนแว่น แล้วแต่ค่ะ คือท่อนหางอาจจะดูไม่ค่อยน่ากิน แต่ท่อนหางเนื้อมันเยอะ พี่เป็นคนที่ชอบกินท่อนหางมากค่ะ อืม ถามว่าเก็บไว้ได้นานไหม เก็บไว้ได้นานหกเดือนค่ะ ไว้ในช่องฟิตตู้เย็นนะคะ อืม เป็นเมนูกักตัวอย่างดียิ่งค่ะ แต่ มันไม่ได้เลือกนะ ซื้อมาจากแมคโครเป็นถุงๆ อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้ว ฟินมาก อืม ต้องล้างมือก่อน เพราะมือเลอะ อืม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อดึกๆหิวเพราะข้าวยังมี กินอย่างนี้ตับแต๊บไป อืมคลุกข้าวเนาะขยำ ราดไป อืมคลุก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 ไปสิจ้า หนังปลาไม่ค่อยชอบกินหนังปลาเท่าไหร่ นี่แหละเรียกว่า ตอนเป็นเด็กๆนะ แม่ก็จะแบบ แกะปลาอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แกะพวกปูอย่างเงี้ยนะคะ ขยำให้ลูกๆกินแต่ไม่ได้ใส่พริกนะตอนเป็นเด็กคงไม่ได้กินพริก อือหือ หยอดน้ำปลา อืม ได้ฟีลอรรถรสมาก บางครั้งลองใส่ ขิงอ่อนนะครับ ซอยไปด้วยหรือไม่ตะไคร้นะคะอร่อยอะแหลม อืม น้ำล้างมืออะ ถ้ามือเลอะดูแบบไม่ค่อยน่ากิน กินคนเดียวไม่ต้องล้างมือก็ได้ แต่ถ้ามีที่มีกินหลายคนหรือกินให้ใครดูเนี่ย ต้องมีน้ำล้างมือค่ะเวลากินมือ อืม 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 แค่นี้ก็อิ่มแล้วจริงๆค่ะ แค่นี้จริงๆวันนี้ อร่อย โอ้ยไล่หวัดไล่อะไรได้ดีเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็อิ่มเรียบร้อยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้มาเล่าอะไรเลย ต้องขอโทษด้วยนะ วันนี้มากินอย่างเดียวแล้วก็แอบขายของให้แม่ด้วยนะคะ ก็เป็นลูกดีๆ เราก็ต้องทำดีเพื่อให้แม่นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยค่ะ สวัสดีค่ะ